ระวังพวกลิงก์ข้อความแปลกๆจากมิจฉาชีพนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนวิธีการมาเป็นการส่ง SMS พร้อมกับแนบลิงก์มาด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเผลอไปกดลิงก์กับข้อความที่หลอกว่าอาจจะมีการแจกเงินดิจิตอลลงทะเบียนรับเงินจากภาครัฐ หรือว่าเข้าไปใช้สิทธิ์ใช้แต้มใช้คะแนนจากบริการต่างๆนะครับ พอกดไปแล้วมีให้หลอกกรอกข้อมูล พอกรอกเสร็จปุ๊บโอ้โหเงินเราหายแน่นอนนะครับ ซึ่งเรามีวิธีป้องกันนะครับ ให้กดลิงก์แล้วไม่ไปไหนไม่ว้าไปหน้าเว็บปลอมของมิจฉาชีพนะครับโดยการเปิด Auto Blocker หรือว่าตัวล็อกอัตโนมัติของ Samsung ครับ สบายดีนะครับ ผมพัดดรอยแซนนะครับ ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเราก็จะได้ยินข่าวเรื่องของมิจฉาชีพนะครับที่มีการหลอกดูดเงินโอนเงินจากบัญชีเราไปนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับทางฝั่งระบบสมาร์ทโฟนทั้ง Android iOS ก็มีการป้องกันเรื่องของการรีโมทหน้าจอแฮ็กเข้ามาที่เครื่องกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในช่วงไม่กี่เดือนนี้ก็จะเห็นว่ายังคงมีข่าวเกี่ยวกับการที่มิจฉาชีพหลอกเอาเงินเราไปอยู่ โดยหลังๆมาจะเห็นว่าเปลี่ยนวิธีการเป็นการส่งเป็นข้อความแนบลิงก์มา หรือว่า SMS ที่มีลิงก์ติดมาด้วยนะครับ โดยอาจจะมีการอ้างหน่วยงานต่างๆ ที่น่าเชื่อถือนะครับ เช่นอาจจะบอกว่าเราติดค้างชำระค่าบริการต่างๆ อยู่ ถ้าเกิดไม่ไปจ่ายจะมีการตัดการให้บริการ หรือว่าส่งของมาแล้วต้องไปรับนะครับ แล้วก็ต้องเข้าไปกรอกข้อมูลผ่านการกดลิงก์ ซึ่งอาจจะมีทั้งลิงก์ที่กดแล้วไปเปิดเป็นหน้าเว็บไซต์ปลอมนะครับ โดยมีการปลอมแปลงหน้าเว็บไซต์ให้เหมือนกับบริการหรือว่าหน่วยงานบริษัทต่างๆ ที่เป็นของจริงขึ้นมานะครับ จนเราหลงเชื่อแอบไปกรอกข้อมูล แล้วก็ให้รายละเอียดต่างๆ ของเราไป รหัสผ่าน หรือให้พวกข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ หรือบางทีก็จะเป็นการกดลิงก์แล้วไปโหลดแอปพลิเคชัน โดยบอกว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ โดยมีการปลอมแปลงหน้าตาดาวน์โหลดนะครับ เหมือนกับไปโหลดจากตัว App Store ของจริงนะครับทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันหรือตัวไฟล์ APK ปลอม เราอาจจะได้ยินตามข่าวอยู่แล้วนะครับผมว่าพวกลิงก์ SMS เหล่านี้ไม่ควรจะไปกดนะครับ แต่บางครั้งคนที่เรารู้จักญาติผู้ใหญ่เพื่อนๆ ลูกๆหลานๆนะครับ อาจจะเผลอแหละ บางครั้งก็แบบไม่ได้คิดกดไปแล้ว เฮ้ย มันเป็นข้อความจากบริษัทหรือว่าบริการที่เราใช้งานอยู่ก็เชื่อและกดตามเข้าไปนะครับ บางทีมันเผลอกันได้ แต่การเผลอแล้วเงินหายไปเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยมันก็ไม่โอเคนะครับ เราก็เลยมาสอนวิธีการเปิดใช้งานตัว Samsung Auto Blocker นะครับ ที่ตอนนี้ Advanced กว่าเดิมนะครับผมนอกจากจะบล็อกเรื่องของพวกไฟล์ APK ปลอม ที่อาจจะมีการกดลิงก์ไปดาวน์โหลดมาจากแหล่งที่ไม่รู้จักนะครับ ยังสามารถจะบล็อกพวกลิงก์ที่มาจากข้อความ SMS ที่ตอนนี้มิจฉาชีพชอบใช้กันอยู่ด้วยครับ โดยตัว Samsung Auto Blocker นะครับ อันนี้มีใช้งานสำหรับมือถือของ Samsung นะครับ ในทุกตระกูลที่อัปเดตเป็น One UI 6.0 ขึ้นไปนะครับ ไม่ได้มีแค่ Galaxy S หรือว่า Galaxy Z Flip Z Fold นะครับ แต่เรายังสามารถเลือกเปิดใช้งานบน Samsung Galaxy A Galaxy M รวมถึง Galaxy Tab ได้ด้วยนะครับ วิธีการก็คือเนี่ยครับกดเข้ามาที่การตั้งค่าหรือว่า Setting นะครับ เราโชว์ให้ดู 2 เครื่องเลยเมนูไทยแล้วก็เมนูอังกฤษนะครับ จะได้ทำตามได้ง่ายๆ เสร็จแล้วก็ค้นหา คำว่า Auto Blocker นะครับ Auto นะครับจะเมนูไหนก็ตามนะครับพิมพ์ไปแล้วมันจะขึ้นมาทั้ง 2 ภาษานะครับคือภาษาไทยจะเรียกว่าตัวบล็อกอัตโนมัติ ภาษาอังกฤษก็คือ Auto Blocker นะครับเมื่อเปิดเข้ามาแล้วก็จะมีการสแกนนะครับความปลอดภัยของตัวเครื่องเราว่ามีการตั้งค่าใส่รหัสความปลอดภัยของการล็อกหน้าจอไว้ไหมนะครับบัญชีเป็นยังไงป้องกันปลอดภัยหรือเปล่านะครับการเช็คอุปกรณ์สูญหายแล้วก็เรื่องของการเปิดตัว Auto Blocker ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับอันนี้ถ้าเกิดเปิดมาแล้วเครื่องใครเจอว่ามันปิดอยู่ให้กดเปิดได้เลยนะครับนี่ ซึ่งการเปิดเนี่ยหมายถึงว่ามันจะช่วยบล็อกนะครับในเรื่องของการโหลดแอปพลิเคชันจาก App Store ภายนอก หรือแอปที่เราไม่รู้จักอาจจะมีการโหลดจากหน้าเว็บไซต์ปลอม มีการแนบลิงก์ให้ดาวน์โหลดมา หรือมีการหลอกส่งมาทางไลน์นะครับถ้ามีการเผลอไปโหลดมาเมื่อไหร่นะครับผมตัว Auto Blocker จะเป็นตัวที่คอยตรวจเช็คให้แล้วก็ทำการบล็อกไม่ให้มีการติดตั้งลงบนตัวเครื่องเราครับเนี่ยมันจะมีการส่งลิงก์มาจากทางข้อความนะครับเสร็จแล้วกดมาเฮ้ยหน้าตาก็ดูเหมือนของจริงนะครับเลยโหลดมาเพื่อจะติดตั้งเนี่ยเราก็เลือกติดตั้งแอปทางรัฐ เสร็จแล้วนี่ครับเรียบร้อยมีการบล็อกแอปที่ไม่รู้จักนะครับผมถ้าเกิดว่ามีการโหลดมานอกตัวของ Samsung Galaxy Store หรือว่า Google Play Store นะครับตัว Auto Blocker เนี่ยทำการบล็อกแอปที่ไม่รู้จักไม่ยอมให้เราติดตั้งลงบนเครื่องสมาร์ทโฟนของเราครับแต่นี้บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ก็เปิดใช้งาน Auto Blocker อยู่ไม่เห็นว่ามันจะป้องกันเรื่องของพวกข้อความ SMS ที่มีการแนบลิงก์มาได้เลยนะครับเราจะมาสอนอีกหนึ่งขั้นตอนในการเปิดโหมดป้องกันขั้นสูงสุด หรือว่า maximum restriction ในตัวแอป Auto Blocker นะครับผมที่เดิมเลย ครับตัวบล็อกอัตโนมัตินะครับให้กดเข้ามาที่เมนูนะครับคือไม่ได้กดปุ่มปิดเปิดและกดมาตรงนี้แทนนะครับเสร็จแล้วถ้าลงมาด้านล่างสุดจะเห็นว่าการจำกัดสูงสุดหรือว่า maximum restriction นะครับถ้าเราแตะตรงนี้เข้าไปนะครับมันจะเป็นการไปเปิดโหมดในการป้องกันตัวเครื่องแบบสูงสุดครับเมื่อเราเปิดใช้งานโหมดนี้นะครับจะเห็นเลยว่าพวก Hyperlink และการแสดงตัวอย่างภาพถ่ายต่างๆนะครับจะถูกบล็อกไว้เลยก็คือกดลิงก์ในข้อความจะไม่ไปครับไม่ส่งต่อไม่ direct ไปที่หน้าเว็บไซต์ใดๆเด็ดขาดครับเดี๋ยวมาลองกันดูนะครับเมื่อเราเปิดตัวของ maximum restriction หรือการป้องกันสูงสุดแล้วนะครับลองถ่ายไปดูข้อความนะครับโอ้มีพัสดุส่งมาให้ไปรับของนะครับต้องกดลิงก์ไปเพื่อแสดงตัวนะครับเพื่อติดต่อนี่ครับเมื่อกดลิงก์ไปแล้วขึ้นข้อความว่าไม่สามารถเปิดลิงก์ในข้อความได้ตัวบล็อกอัตโนมัติเปิดอยู่เพื่อรักษาโทรศัพท์ของคุณให้ปลอดภัย จึงไม่สามารถเปิดลิงก์นี้ได้ ซึ่งนี่คือบล็อกทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อความจริงหรือปลอมก็ตาม เหมือนกับเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน คุณจะไปกดลิงก์ที่ไหนก็ตาม ต้องไปชำระค่าน้ำค่าไฟรับพัสดุพวกนี้นะครับบล็อกหมดครับกดไปต่อไม่ได้ เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดฝั่งนี้นะครับมีลิงก์แนบมาด้วยนี่ครับกดไม่ได้เลยนะครับจะเป็นจากบริการหรือว่าเป็นอะไรก็ตามนะครับแม้จะเป็นลิงก์ทางการจากทางผู้ให้บริการหรือหน่วยงานต่างๆ อันนี้ก็บล็อกหมด นอกจากว่าเราจะมั่นใจจริง ๆ ว่าเฮ้ยลิงก์นี้มาจากคนที่เรารู้จัก มาจากของจริงแหละไม่ใช่ของปลอมแน่นอน อันนี้ยังสามารถจะ Copy ลิงก์นะครับจากหน้าจอข้อความไป เปิดบนเบราว์เซอร์เปิดบนเว็บไซต์ต่างๆได้อยู่นี่แหละครับเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาของตัว Auto Blocker หรือว่าตัวบล็อกอัตโนมัติของทาง Samsung นะครับก็คือการจำกัดสูงสุดถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนมีพ่อแม่นะครับหรือว่าพี่น้องที่ใช้งาน Samsung อยู่นะครับแล้วเขาได้เปิด Auto Blocker ไหมมีการเปิดเรื่องของการจำกัดสูงสุดหรือเปล่านะครับตอนนี้สามารถไปเช็คได้แล้วก็ตัดการเปิดให้ก็จะดีนะครับจะได้ป้องกันการเผลอไปกดลิงก์แล้วก็ไปโดนหลอกให้กรอกข้อมูลต่างๆเพราะว่าตอนนี้มิจฉาชีพได้เปลี่ยนรูปแบบการหลอกเอาเงินนะครับเป็นการแฝงมาในลักษณะของผู้ให้บริการหรือว่า service นะครับที่ส่งมาตาม SMS ให้เราเข้าไปกรอกข้อมูลแทนแล้วนะครับส่วนใครที่กลัวว่าเฮ้ยถ้าเปิด Auto Blocker แล้ว ถ้ามีคนมาปิดเขามาหลอกให้เราปิดเนี่ยมันก็จบหรือเปล่าอันนี้คือบอกเลยว่าไม่ง่ายแบบนั้นครับเพราะว่าการจะปิดบริการหรือว่าตัวป้องกันอย่าง Auto Blocker เนี่ยถ้าเกิดเราจะเลือกปิดนะครับ ต้องทำการใส่ PIN ต้องมีการใส่รหัสยืนยันตัวตนนะครับว่าเป็นเราขอปิดฟีเจอร์นี้จริงๆนะครับถ้าเกิดไม่รู้ PIN หรือว่ารหัสผ่านครับก็ไม่สามารถปิดการป้องกันของ Auto Blocker ได้เรียกว่าตอนนี้มือถือ Android นะครับมีการป้องกันมาหลายชั้นเลยนะครับคือจริงๆก่อนที่จะมี Auto Blocker เนี่ยฝั่งของตัว Google Play นะครับก็มี Play Protect อยู่ที่จะคอยทำหน้าที่นะครับสแกนแอปพลิเคชันต่างๆนะครับถ้าเกิดไปสแกนเจอว่ามีเรื่องของความเสี่ยงนะครับแอปอาจจะขอ permission ขอสิทธิ์ใช้งานแปลกๆก็จะบล็อกการติดตั้งโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดทำงานตัว Auto Blocker เนี่ยมันก็จะบล็อกทุกแอปพลิเคชันเลยอยากโหลดต้องโหลดจาก Store อย่างเป็นทางการเท่านั้นรวมถึงเพิ่มตัวของ Maximum Security ขึ้นมานะครับในการจะบล็อกพวกลิงก์จากข้อความต่างๆด้วยแต่ไม่ว่าเราจะเปิดเรื่องของการป้องกันตัวเครื่องแน่นหนาขนาดไหนนะครับยังไงสุดท้ายแล้วก็ต้องมีเรื่องของสติอยู่ดีครับผมว่าเราไม่เผลอไปโดนหลอกจากการเข้าหน้าเว็บไซต์ปลอมๆนะครับอาจต้องลองเช็คนะครับเรื่องของหน้าตา URL เว็บไซต์ที่อยู่ด้านบนเนี่ยว่าเป็นของจริงหรือเปล่าข้อความต่างๆที่ส่งเข้ามานั้นมาจากคนจริงๆหรือเป็นข้อความหลอกลวงแม้ว่าจะเป็นทางฝั่งโซเชียลเองก็ตามนะครับพวก message อาจจะเป็นการใช้โปรไฟล์ปลอมๆส่งหน้าปลอมมาหลอกเรานะครับยังไงซะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมีสติให้มากที่สุดนะครับเพื่อจะไม่โดนมิจฉาชีพมาหลอกครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับที่อาจจะมีเพื่อนหรือมีญาติใช้ Samsung นะครับไปแนะนำให้เขาเปิดตัว Auto Blocker จะแชร์คลิปนี้ไปก็ได้ครับจะได้เป็นการสอนใช้งานแล้วก็เห็นไปเลยว่าเฮ้ยมันบล็อกได้จริงๆนะมันช่วยเราป้องกันไม่ให้โดนมิจฉาชีพหลอกได้นะครับวันนี้ผมพัดกับเราทีมดรอยแซนนะครับลาไปก่อนแล้วถ้าเกิดคราวหน้ามีทิปดีๆนะครับก็จะมาแนะนำทุกท่านให้ได้รับทราบกันเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ